สวัสดีครับ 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 โอ้ย โอ้ วันนี้หนาวนะเพื่อน ผมเป็นไข้เป็นหวัดนะครับ โอ้ยายังไม่เก็บเลย <laughs> ดู หวัด ไข้หวัดใหญ่แล้ว ปวดอย่างเงี้ยปวดเลยอย่างเงี้ยปวด เปลี่ยนนี่ครับ เบเกอร์ มันลั่นเร็วเกิน นะครับ โอ้เดี๋ยวนี้หนาวเลยนะครับไม่สบายนี่ดิหนาวเลย เสียงก็เป็นเสียงหล่อนะครับ อ่ะเดี๋ยว แกะ เดี๋ยวดูเบเกอร์กันครับ นี่เบเกอร์เขาอยู่อย่างนี้ นี่ครับ หมุนน็อตออกนะ โอ้เป็นเสียงหล่อเหมือนกันนี่เสียงหล่อเสียงหล่อ เนี่ย นี่เนาะ ก็จะเอาใส่ ขนาดเขาก็เท่ากันมาตรฐานละ โอ้ยหนาวหนาวหนาว นะครับ เบเกอร์ตัวนี้มันลั่นเร็วเกินนะเพื่อน ลูกค้าบอกว่าใช้ไปมันลั่นเร็วเกิน มีน้ำมันเข้าอะไรเข้า ถ้าได้เปลี่ยนใหม่ก็คงจะดี นะครับ น่าจะได้แล้วนะไม่น่าจะดีดเร็วแล้วล่ะ นะ นี่ครับ ประกอบเข้าไป ก็มีแค่นี้นะครับ อย่างเบเกอร์ อีกตัว ลูกค้าให้ต่อตรงเดี๋ยว ตัวนี้ สวิตช์เป็นแบบนี้เนาะ ลูกค้าให้ต่อตรงตัวนี้ครับ มาแกะดู ตัวนี้มีน้ำมันนะครับน้ำมันเต็มน้ำมันทอดอาหารนะครับ น้ำมันเยิ้มไปหมดเลย ก็แกะออกมานะครับเดี๋ยวมาดูว่าสวิตช์ตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ก็คือสวิตช์นะครับ ตัวนี้เขาจะตรวจสอบว่า มีถาด อยู่ไหมนะครับ เครื่องไปวางลงปุ๊บตัวนี้ก็จะบีบลงมาอย่างเงี้ย มันก็จะต่อถ้าเกิดว่ายกออกปุ๊บเครื่องก็ไม่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าใช้ไปใช้มาแล้วมันขยับกระเยื่อน นะครับ ก็เลยว่าเอ๊ะมัน ใช้งานลำบากเว้ยต่อตรงให้หน่อยนะครับ ผมก็เลยจะต่อตรงให้โดยการหมุนตัวนี้ออกนะครับ เอาสวิตช์ตัวนี้ออกมานะครับแล้วก็ เอาสายนี้มาหมุนเข้าตรงนี้นะครับ ถอดเส้นไหนก็ได้ ถอดเส้นนี้เอามาลงตรงนี้ก็ได้นะครับถอดออก มาขันน็อตลงไป นี่นะครับ ก็เอามาลงจุดเดียวกันสวิตช์ก็ไม่ได้ทำงานนะครับ ต่อตรงแล้วครับ สวิตช์ตัวนี้มันก็จะเป็นในลักษณะที่ว่าถ้ากดเข้าก็จะหน้าสัมผัสก็จะต่อกัน จากนี่มานี่ ถ้าปล่อยออกก็จากนี่มานี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วทีนี้ก็ต่อตรงไว้ ก็มันมีหลายวิธีนะครับจะตัดสายต่อก็ได้ แต่ทำแบบนี้เผื่ออยากกลับไปใช้ระบบเดิมนะครับ แบบนี้จะเจ๋งมากนะครับเผื่อลูกค้าอยากจะกลับไปใช้แบบเดิมนะครับ นะ แล้วทีนี้ก็ประกอบเข้าไปนะครับ นี่คือการต่อตรงสวิตช์ตรงนี้ นะครับ โอ้ยเป็นน้ำมันนะครับ ครับก็อย่างนี้นะครับ ต่อตรงแล้วล่ะ นะ เพื่อนๆทำอยู่นะครับอยากจะต่อตรงก็แบบนี้เลยนะครับ สะดวกที่สุดแล้ว แล้วก็สามารถที่จะกลับไปใช้ระบบรูปแบบเดิมได้นะ ก็เป็นอย่างนั้นแหละ ทีนี้ ผมก็กะว่าจะปิดงานแล้วล่ะผมมองตรงนี้มันก็พลาดนะ จริงแล้วตัวนี้มันต้องอยู่ด้านนอกนะต้องอยู่ตรงนี้ สลับกันนะ อย่างนี้ก็ได้อะ แก้ให้หน่อยเนาะ
ตัวนี้เปลี่ยนเบรกเกอร์ใหม่บ่ครับสาธิต อันนี้เบรกเกอร์